เปิดเผยกฎและเกมของจักรวาล เมื่อคุณเล่นถูกเกม คุณเล่นถูกกฎนะคะ ไม่แหกกฎ ยังไงคุณก็ชนะในเกมนี้แน่นอน หลายคนไม่รู้จักเกมของจักรวาล คุณจึงเล่นผิดเกม เกมของจักรวาลคือเกมแห่งการขยาย จักรวาลขยายตัวเองตลอดเวลาธรรมชาติขยายตัวเองตลอดเวลา คุณลองดูต้นไม้สิ ไม่มีต้นไม้ต้นไหนเกิดมา แล้วก็ตายไปโดยสูญเปล่า แต่ต้นไม้ทุกต้นเกิดมาทิ้งเมล็ดลงดิน ฝนตกใส่เขา และเขาก็เติบโตขึ้นมาอีก ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างมั่งคั่งเหลือเฟือ ทุกอย่างพร้อมที่จะขยายตัวคุณเอง คุณก็เช่นกัน วันนี้คุณเล่นเกมแบบไหน คุณลองถามตัวเองสิว่าคุณยังอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่า คุณจำไว้เลยนะ เมื่อไหร่ที่คุณเล่นผิดเกม คุณไม่ยอมขยาย มันจะเกิดภาวะเบื่อ ภาวะซึมเศร้า เมื่อไหร่ที่คุณซึมเศร้า เมื่อนั้นแหละคุณจะตายแน่นอน ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่รักคุณ แต่คุณเลือกที่จะเล่นเกมนั้นเอง คุณเลือกที่จะไม่เล่นเกมเดียวกันกับจักรวาลเอง ต่อไปคือเกมของโลกนี้เนี่ย มันถูกหน่วงด้วยเวลาแล้วก็ระยะทางเสมอ เมื่อไหร่ที่คุณอยู่บนโลกนี้ คุณมีกายนี้เนี่ย ยังไงคุณก็ถูกหน่วงด้วยเวลาแล้วก็ระยะทางอยู่ดี อย่างเช่น คุณจะไปเชียงใหม่ คุณไม่สามารถหายตัวไปเชียงใหม่ได้เลย มันจะมีระยะทางเสมอ หรือมันมีเวลาเพราะอะไร การที่คุณจะย้อนไปอดีตคุณย้อนได้ไหม คุณย้อนไม่ได้แล้ว เวลาเดียวที่คุณมีและทรงพลังที่สุดก็คือเวลาของปัจจุบันนี้ ณ ขณะนี้เท่านั้น มนุษย์เราเนี่ยมีสามสภาวะกาย จิต จิตวิญญาณ กายเนี่ยมันเป็น physical มันจะถูกหน่วงด้วยเวลาแล้วก็ระยะทางเสมอ เพราะกายคุณอยู่ที่นี่ แต่จิตและจิตวิญญาณของคุณเล่นเกมเดียวกันกับจักรวาล เพราะอะไร จิตของคุณไม่ถูกหน่วงด้วยเวลาและระยะทาง คุณเชื่อไหม ไม่เชื่อลองคิดดูสิ คิดถึงที่ท่องเที่ยวล่าสุดที่คุณไปมา ตอนนั้นคุณเที่ยวที่ไหน บรรยากาศเป็นยังไง ลมพัดเป็นยังไง คุณอยู่ตรงนั้นได้เลย เพราะอะไร จิตและจิตวิญญาณของคุณไม่ถูกหน่วงด้วยสิ่งใด ไม่ถูกหน่วงด้วยเวลา เพราะคุณสามารถคิดแล้วสามารถรู้สึกได้เลยหรือจินตนาการเห็นภาพนั้นแล้วคุณสามารถที่จะลิ้มรสประสบการณ์นั้นได้เลย นี่แหละทำไมคุณต้องฝึกจิตและจิตวิญญาณให้มาก เพราะว่านี่เป็นสิ่งเดียวที่จะสื่อสารและเชื่อมต่อกับสิ่งยิ่งใหญ่ได้ ต่อไปเป็นเกมชีวิต เราทุกคนล้วนมีเกมของตัวเอง เราทุกคนล้วนมีสนามชีวิตของตัวเองที่เราเป็นคนเลือกเล่นเอง การที่คุณเกิดมาที่นี่เนี่ยสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่คุณได้รับและติดตัวคุณมาเท่าเทียมกันทุกคนก็คือสิทธิ์แห่งการเลือก สิทธิ์นี้เป็นสิทธิ์เดียวที่เราทุกคนมีเท่าเทียมกัน จักรวาลเป็นคนให้คุณในการเลือกทุกสิ่ง ไม่ว่าคุณเลือกสิ่งใดเขาจะให้สิ่งนั้นเพราะอะไร เขาคือความรักมหาศาล เขาเหมือนพ่อแม่คุณอะที่รักคุณมาก รักแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าคุณเลือกสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี เขาไม่รู้ทั้งนั้นว่าดีหรือไม่ดี เขารู้อย่างเดียวว่าสิ่งใดที่คุณเลือกเขาจะให้สิ่งนั้นกับคุณ นั่นคือจักรวาล ถ้าคุณรู้แบบนี้แล้ววันนี้คุณจะเลือกอะไรให้ตัวเอง คุณจะเลือกเล่นสนามไหนให้ตัวเอง มันคืออำนาจของคุณ ต่อไปหน้าที่ผู้ชนะที่ต้องทำก็คือ คุณต้องเป็นหนึ่งนายความคิดของคุณ สอง นายอารมณ์ของคุณ นี่คือหน้าที่ของผู้ชนะ ถ้าคุณเลือกที่จะชนะในเกมนี้ คุณไม่ต้องไป create อะไรที่มันยิ่งใหญ่มากมายเลย มันคือหน้าที่ของจักรวาล คุณต้องการสิ่งใดเหรอ คุณมีหน้าที่เดียวคือ เป็นนายความคิดของคุณเอง นี่คือหน้าที่ของผู้ชนะ เมื่อไหร่ที่คุณคิดให้ได้อย่างที่คุณอยากจะคิด คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากจะได้ แต่มนุษย์หลายคนมัวแต่ใช้กายทำ ใช้กายในการไปคุกคีอะไรก็ไม่รู้ในสิ่งที่คุณไม่ได้ชอบ มันจึงไปไหนไม่ได้สักที มันจึงอยู่ที่เดิม หน้าที่ที่สองที่คุณต้องทำคือเป็นนายอารมณ์ของคุณ เพราะอารมณ์เท่ากับอนาคต เมื่อไหร่ที่คุณเป็นนายอารมณ์คุณได้ คุณจะเป็นนายอนาคตคุณเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องยาก แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้น มันต้องอยู่ที่คุณตัดสินใจจะฝึกไหม คุณตัดสินใจจะเป็นทาสหรือเป็นนายของอารมณ์ คุณเลือกอารมณ์คุณได้เมื่อไหร่ นั่นแหละอนาคตคุณจะมีแต่ขาขึ้นตลอดกาล เพราะว่าอารมณ์เป็นสิ่งเดียวที่สื่อสารตรงกับจักรวาล ชีวิตใหม่จะเริ่มต้นเมื่อคุณตัดสินใจเป็นนายชีวิตของตัวเอง วันนี้คุณตัดสินใจให้ตัวเองหรือยัง มันไม่ใช่ใคร มันคือคุณ